หนูคือ1ใน 20 คนที่ได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกธนาคารโรงเรียน ธนาคารออมสิน ในการเข้าเยี่ยมคารวะ และรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรี เมื่อวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาค่ะ ตอนนั้นรู้สึกดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน จะสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวได้ขนาดนี้ค่ะ ปกติทุกวันศุกร์หนูจะออกไปช่วยพ่อแจกทรายอะเบทเพื่อใช้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายตามบ้านเรือนของคนในหมู่บ้านค่ะ หนูไม่ได้ช่วยเหลือแต่เพียงคนในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่างานกิจกรรมที่โรงเรียน หนูก็เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ หนูเป็นเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูล การรับฝากหรือถอนเงินของน้องๆ อยู่ที่ธนาคารโรงเรียนค่ะ สำหรับหนู การอุทิศตนเพื่อส่วนรวม ช่วยเหลือสังคม กตัญญูต่อพ่อแม่ เป็นพื้นฐานของเด็กทุกคนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าอยู่แล้วค่ะ
ธนาคารออมสินเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม